สมองกับการตัดสินใจตอนจิตวิทยาการขายของค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเกมจิตวิทยานะคะ รายการที่จะพาไปสำรวจเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาในชีวิตประจำวันที่เราต้องเจอ เพื่อให้เรารู้เท่าทัน แล้วก็ป้องกันตัวเองได้ทันค่ะ พบกันได้ทุกวันอังคาร 6 โมงเย็นทางช่องเล่าโลกเร้นลับนะคะ วันนี้เรามาต่อกันในซีรีส์จิตวิทยากับการตัดสินใจเป็นตอนที่ 2 แล้ว กับหัวข้อจิตวิทยาการเลือกซื้อของค่ะ คือหนูเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะคะ แบบตั้งใจจะไปซื้อของแค่ชิ้นเดียว แต่พอกลับมาถึงบ้าน อ้าว ของมาจากไหนเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่ามันมีกลยุทธ์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนแรกนะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังเพื่อปูพื้นฐานเรื่องการทำงานของสมองกันก่อนได้ จะได้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วการตัดสินใจซื้อของเรา มันซับซ้อนกว่าแค่คำว่า อยากได้หรือจำเป็นเยอะเลย หลายครั้งเราถูกชักจูงโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะนักการตลาดเขาไม่ได้แค่ขายสินค้า แต่พวกเขากำลังออกแบบประสบการณ์การตัดสินใจเราอยู่
โอ้โห คำว่าออกแบบประสบการณ์การตัดสินใจนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกที่เจอบ่อยสุดๆ เลยดีกว่า ป้ายลดราคาค่ะ หนูสงสัยมาตลอดเลยว่าทำไมเวลาเห็นป้ายลดราคาที่ขีดค่าราคาเก่าออก เช่น ปกติ 3,900 ลดเหลือ 1,990 สมองมันถึงสั่งให้รู้สึกว่า โห คุ้มมากทันทีเลย ทั้งที่เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ราคา 3,900 นั่นน่ะ มันเคยขายราคานั้นจริงหรือเปล่า
เป็นนกลไกที่ทรงพลังแล้วก็พื้นฐานที่สุดเลยครับ ในทางจิตวิทยาเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า anchoring effect
Anchoring effect
ครับ หรือการทิ้งสมอ ลองนึกภาพตามนะครับ สมองของเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันจะขี้เกียจคิดอะไรซับซ้อน พอเราเห็นข้อมูลชิ้นแรก ซึ่งก็คือราคาเต็ม 3,900 สมองจะปักหมุดข้อมูลนี้ไว้เป็นสมอหรือเป็นมาตรฐานในการเปรียบเทียบทันทีเลย
อ๋อ
ทีนี้พอเห็นราคาที่ 2 คือ 1,990 สมองเลยไม่ได้ประมวลผลว่า ราคานี้มันสมเหตุสมผลกับคุณภาพไหม แต่กลับประมวลผลว่า โอ้โห ถูกกว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ตั้งเยอะแน่ มันคือการสร้างจุดอ้างอิงปลอมๆ ขึ้นมาในหัวเราครับ
เหมือนการเซตบรรทัดฐานให้เราก่อนเลยสินะคะ พอบรรทัดฐานมันสูงตัวเลขที่ต่ำกว่าเลยดูดีขึ้นมาทันที
ถูกต้องครับ แต่ประเด็นที่ลึกไปกว่านั้นคือ มันไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกว่าของมันถูก แต่มันยังทำให้เรารู้สึกฉลาดด้วย
ฉลาดเหรอคะยังไงคะ
คือเรารู้สึกเหมือนได้ค้นพบดีลสุดพิเศษที่คนอื่นอาจจะพลาดไป เป็นความรู้สึกของการเป็นผู้ชนะ เป็นนักช็อปที่ชาญฉลาด ซึ่งความรู้สึกนี้มันน่าพึงพอใจมาก แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นการซื้อที่ทรงพลังยิ่งกว่าแค่ตัวส่วนลดเองซะอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ได้เล่นแค่กับความคุ้มค่า แต่เล่นกับอีโก้ของเราด้วยว่าเราเจ๋ง เราฉลาดที่คว้าดีลนี้มาได้ โห แค่ตัวเลขก็หลอกล่อเราได้ขนาดนี้ แล้วถ้ามันไม่ได้ใช้ตัวเลขอย่างเดียวล่ะคะ แต่ใช้เวลากับจำนวนมาบีบเราแทนล่ะคะ
นั่นคือการยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ จากการสร้างมูลค่ามาเป็นการสร้างความเร่งด่วน
ใช่เลย พวกคำที่เราเจอบ่อยๆ จนแทบจะท่องได้แล้ว สินค้ามีจำนวนจำกัด เหลือเพียง 3 ชิ้นสุดท้าย หรือที่หนูว่ากดดันสุดๆ คือนาฬิกานับถอยหลังในเว็บที่บอกว่าดีลเนี้ยจะหมดในอีก 10 นาที เห็นแล้วใจมันเต้นตุบๆเลยนะ ต้องรีบกดกลัวไม่ทัน
มีแน่นอนครับ แล้วมันเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังลึกในสมองของเราเลย สิ่งนี้เรียกว่า scarcity effect หรือจิตวิทยาความขาดแคลนครับ คำพูดเหล่านี้มันไปกระตุ้นสมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลา
อะมิกดาลา
ครับ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการอารมณ์ โดยเฉพาะความกลัวและความกลัวการสูญเสีย หรือที่ยุคนี้เขาเรียกกันว่า FOMO นั่นแหละครับ
อ๋อ fear of missing out
ครับ
กลัวตกรถ กลัวพลาดโอกาสดีๆ
ใช่ครับ พอสมองส่วนอะมิกดาลาทำงาน มันจะเข้าควบคุมระบบการตัดสินใจของเรา แล้วสั่งให้สมองส่วนเหตุผลทำงานน้อยลง เหมือนการประกาศภาวะฉุกเฉินว่า นี่คือสถานการณ์เร่งด่วน ต้องตัดสินใจทันที
อืม
เราจะเปลี่ยนจากโหมดคิดวิเคราะห์ว่า เราจำเป็นต้องใช้ของชิ้นนี้จริงหรือเปล่า ไปเป็นโหมดเอาตัวรอดที่คิดแค่ว่า ต้องคว้าไว้ก่อน ไม่งั้นเสียใจทีหลัง มันคือการแฮ็กสมองให้ใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผลครับ
เหมือนโดนป้ายยาแล้วก็โดนเร่งให้ตัดสินใจเลย พอโดนบีบด้วยเวลา ความอยากได้มันพุ่งขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลจริง ๆ ด้วย โอเค สมมุติว่าตอนนี้เราโดนป้ายราคาล่อแล้ว โดนเวลาบีบแล้ว แต่เรายังลังเลอยู่ ด่านต่อไปที่นักการตลาดวางไว้คืออะไรคะ ที่จะทำให้เรามั่นใจแล้วกดจ่ายเงินสำหรับหนูนะ เวลาซื้อของออนไลน์ต้องเลื่อนไปดูรีวิวก่อนเลย
มาถูกทางแล้วครับ นั่นคือด่านที่ 3 ที่ทรงพลังมากในยุคนี้เลย ก็คือ social proof หรือหลักฐานทางสังคม
ใช่เลย ยิ่งเห็นคนรีวิว 5 ดาวเยอะๆ หรือเห็นตัวเลขขายไปแล้วกว่า 10,000 ชิ้นนะคะ โอ้โห ความลังเลหายไปเกือบหมดเลย มันเหมือนมีคนเป็นหมื่นมายืนยันกับเราว่า ซื้อเลยเพื่อน ของมันดีจริง ความรู้สึกมันอุ่นใจขึ้นมาทันที
ถูกต้องเลยครับ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมาแต่โบราณ การทำตามฝูงชนคือกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ดีที่สุด สมองเราเลยมีทางลัดในการคิดว่า ถ้าคนส่วนใหญ่เลือกสิ่งนี้ แสดงว่ามันน่าจะปลอดภัยและเป็นทางเลือกที่ดี
อืม
เรากำลัง outsource การตัดสินใจที่ยากลำบากของเราไปให้คนอื่นช่วยคิดแทน การอ่านรีวิวจึงไม่ใช่แค่การหาข้อมูล แต่เป็นการลดภาระทางสมอง แล้วก็ลดความเสี่ยงในใจเราเองครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเราเดินตามแผนที่คนอื่นวางไว้ให้เลยนะคะ ตั้งแต่ราคา โปรโมชั่น มาจนถึงรีวิว แต่มีอีกกลยุทธ์หนึ่งที่หนูว่ามันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือการสร้างตัวเลือกขึ้นมาเพื่อหลอกเราโดยเฉพาะเลย อันนี้เห็นภาพชัดมากจากเคสป๊อปคอร์นหน้าโรงหนัง
เคสคลาสสิกเลยครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นยังไง
คือหนูเคยสงสัยมาตลอดว่าทำไมชุดป๊อปคอร์นมันต้องมี 3 ขนาด แล้วราคามันแปลกๆ อย่างเช่นขนาดเล็ก 40 บาท ขนาดกลาง 70 บาท แล้วก็ขนาดใหญ่ 75 บาท ตอนแรกก็งงว่าใครจะซื้อขนาดกลางที่ราคา 70 บาท มันดูไม่คุ้มอย่างแรง เพิ่มอีกแค่ 5 บาทก็ได้ขนาดใหญ่แล้ว ทำไมเขาถึงตั้งราคาแบบนั้น
นั่นแหละครับ คือหัวใจของกลยุทธ์นี้เลย คำถามที่ว่า ใครจะซื้อขนาดกลาง คำตอบก็คือแทบไม่มี และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการครับ ขนาดกลางที่ราคา 70 บาท นั่นแหละครับ คือตัวล่อหรือที่เรียกว่า decoy
ตัวล่อ
ครับ มันถูกออกแบบแล้วก็ตั้งราคามาให้ไม่สมเหตุสมผลโดยเจตนา เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือทำให้ขนาดใหญ่ที่ราคา 75 บาท ดูคุ้มค่าขึ้นมาทันทีแบบก้าวกระโดด
อ๋อ คือมันไม่ได้มีไว้ให้เราซื้อ แต่มีไว้เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบให้อีกชิ้นดูดีขึ้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ ถ้ามีแค่ขนาดเล็ก 40 บาท กับขนาดใหญ่ 75 บาท เราอาจจะยังลังเลว่าจะจ่ายเพิ่มตั้ง 35 บาท เพื่อขนาดใหญ่ดีไหมนะ แต่พอมีตัวล่อขนาดกลาง 70 บาทเข้ามาปุ๊บ การเปรียบเทียบในหัวเราเปลี่ยนไปทันทีเลย
จริงด้วยค่ะ
เราไม่ได้เทียบเล็กกับใหญ่อีกแล้ว แต่เราเทียบกลางกับใหญ่ แล้วก็สรุปได้ทันทีว่าใหญ่คุ้มกว่าเห็นเห็น นี่คือการออกแบบตัวเลือกเพื่อกำจัดการลังเล แล้วผลักเราไปในทิศทางที่เขาต้องการ เขาไม่ได้ขายป๊อปคอร์นแต่กำลังขายทางเลือกที่เขาควบคุมผลลัพธ์ไว้แล้ว
โอ้โห อันนี้ฉลาดมากจริงๆ คือออกแบบการตัดสินใจของเราเลยนี่นา ลึกซึ้งมากค่ะ มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายที่หนูว่าน่าจะทรงพลังที่สุดแล้ว เพราะมันไม่ได้เล่นกับตัวเลข ไม่ได้เล่นกับเวลาหรือตัวเลือก แต่เล่นกับความรู้สึกของเราล้วนๆเลย
ที่เราเรียกว่า emotional trigger หรือการกระตุ้นทางอารมณ์สินะครับ
ใช่เลยค่ะ หนูสังเกตว่าโฆษณาหลาย ๆ ตัว โดยเฉพาะสินค้าไลฟ์สไตล์แพง ๆ แทบไม่พูดถึงคุณสมบัติของสินค้าเลย แต่จะเล่าเรื่องสร้างบรรยากาศขายภาพฝัน อย่างโฆษณาน้ำหอมที่ไม่ได้บอกว่ากลิ่นทำจากอะไร แต่ขายภาพความมั่นใจ หรือโฆษณารถยนต์ที่ไม่ได้เน้นว่าเครื่องยนต์กี่แรงม้า แต่ขายภาพลักษณ์ของความสำเร็จ อิสรภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
นั่นคือแก่นของการตลาดสมัยใหม่เลยครับ คือการเชื่อมโยงสินค้าเข้ากับความปรารถนาลึกๆ ในใจมนุษย์ เมื่ออารมณ์ของเราถูกกระตุ้น ไม่ว่าจะสุข เศร้า หรือตื่นเต้น สมองจะหลั่งสารโดพามีนออกมา
สารแห่งความสุข
ครับ ทำให้เราเชื่อมโยงความรู้สึกดีๆ นั้น เข้ากับตัวสินค้าโดยไม่รู้สึกตัว เราเลยตัดสินใจซื้อ เพราะอยากจะรู้สึกแบบในโฆษณา มากกว่าอยากได้ฟังก์ชันของสินค้าจริง ๆ พูดง่ายๆ คือ เขาไม่ได้ขายรถยนต์ แต่กำลังขายสถานะทางสังคม เขาไม่ได้ขายน้ำหอม แต่กำลังขายความมั่นใจ มันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างผลิตภัณฑ์กับตัวตนในอุดมคติที่เราอยากจะเป็นครับ
พอฟังมาทั้งหมด 5 ข้อนี้แล้ว หนูรู้สึกเหมือนนักช็อปอย่างเราเดินอยู่ในสมรภูมิที่มองไม่เห็นเลยนะคะ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรู้เท่าทันเกมพวกนี้ได้ยังไงคะ ในเมื่อมันเล่นกับกลไกพื้นฐานของสมองเราขนาดนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การรู้ทันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันสวนทางกับธรรมชาติของสมองเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย มีแนวทางง่าย ๆ ที่พอจะช่วยให้เรามีเกราะป้องกันได้ อย่างแรกเลยคือ สร้างช่องว่างระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง
อืม
คือก่อนจะกดจ่ายเงินให้หยุดคิดสัก 10 วินาที แล้วถามตัวเองด้วยคำถามสำคัญว่า เราต้องการสิ่งนี้จริง ๆ หรือเราแค่อยากได้เพราะถูกกระตุ้น แค่การหยุดคิดเล็กน้อยนี่ ก็เหมือนการดึงเบรกมือให้สมองส่วนเหตุผลได้กลับมาทำงานครับ
แค่หยุดถามตัวเองสักนิดก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ช่วยได้เยอะมากครับ ข้อต่อมาที่ได้ผลดีโดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ ๆ คือใช้กฎ 24 ชั่วโมง
กฎ 24 ชั่วโมง
ครับ คือถ้าเจอของที่อยากได้มากๆ แต่ยังไม่แน่ใจ ให้บอกตัวเองว่าจะกลับมาซื้อพรุ่งนี้ ลองให้เวลาตัวเอง1วันเต็มๆ เพื่อให้อิทธิพลทางอารมณ์มันจางลงไปก่อน ถ้าผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วยังอยากได้อยู่ ก็อาจจะแปลว่าเราต้องการมันจริง ๆ แต่หลายครั้งพอข้ามวันไป ความอยากได้นั้นมันหายไปเฉยๆเลย
หนูเคยทำวิธีนี้เหมือนกันค่ะ ได้ผลจริง ๆ ด้วย หลายครั้งก็ลืมไปเลยว่าเคยอยากได้ของชิ้นนั้น
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ อย่ากลัวพลาดครับ โดยเฉพาะกับ scarcity effect ต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ของดี โปรโมชั่นดีๆ มีมาใหม่เสมอ โลกการตลาดไม่เคยหยุดนิ่ง
อืม
การพลาดดีลนี้ไปไม่ได้หมายความว่าเราจะหมดโอกาสไปตลอดชีวิต การคิดแบบนี้จะช่วยลดแรงกดดันได้ครับ
สรุปแล้วการตลาดก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นศาสตร์ของการทำความเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งจริง ๆ การที่เราเรียนรู้เรื่องพวกนี้ก็เหมือนการมีภูมิคุ้มกันติดตัวไว้
ถูกต้องเลยครับ การรู้เท่าทันกลยุทธ์เหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องต่อต้านการซื้อของไปซะหมด แต่เป้าหมายคือ เพื่อให้เราสามารถเลือกได้อย่างอิสระมากขึ้น เลือกซื้อในสิ่งที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ โดยใช้เหตุผลนำไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ชั่ววูบ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ได้ความรู้ไปปรับใช้เยอะเลยสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะยังคงอยู่ในซีรีส์จิตวิทยากับการตัดสินใจนะคะ โดยจะไปกันต่อที่ตอนที่ 3 ในหัวข้อที่หนูเชื่อว่าหลายคนเป็นกันแน่นอน คือทำไมเราชอบผัดวันประกันพรุ่ง ทั้งๆที่รู้ว่ามีงานสำคัญต้องทำแต่สมองกลับตัดสินใจที่จะไถมือถือหรือนอนเล่นซะอย่างนั้น มาหาคำตอบกันค่ะ
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ และน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ แล้วสำหรับคุณผู้ฟังล่ะครับ เคยเจอทริคการตลาดแบบไหน ที่ทำให้เผลอใจจ่ายเงินแบบไม่รู้ตัวบ้าง หรือมีวิธีจัดการกับความอยากของตัวเองยังไง ลองมาแบ่งปันเรื่องราวกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าช่องเล่าโลกเร้นลับของเรามี 7 รายการ 7 วันให้ได้ดูกันอย่างจุใจ ทั้งตำนานลึกลับ จิตวิทยา พลังใจ ศาสนา เรื่องแปลกๆ วิทยาศาสตร์ และประเด็นน่าสนใจ ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ